สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะว่ากันด้วยเรื่องของความคิดที่ทำให้เราไม่ไปข้างหน้า ดีไม่ดีฉุดให้เราลงต่ำด้วยนะคะ นั่นก็คือความคิดโลภ ความคิดโลภเนี่ยนะคะ มันมีอยู่ในจิตมนุษย์อยู่แล้วนะคะรักโลภโกรธหลงมันเป็นมันติดลงมาที่ทำให้เราเกิดเนี่ยก็เพราะไอ้ของพวกนี้แหละนะ ถ้าเป็นทางธรรมก็คือเราพยายามเดินทางเพื่อที่จะละไอ้ตัวเนี้ยให้ออกจากจิตของเรา ทีนี้บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ แล้วยังไงดีครูง้อขาครูง้อสอนให้เราเนี่ยตั้งเป้าหมาย แล้วอย่างนี้เรียกว่าโลภไหม เราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าในกิเลสมนุษย์มันมีกิเลสสองฝั่งด้วย กิเลสฝั่งดีกับกิเลสฝั่งเลวนะคะ แต่เรียกว่ากิเลสทั้งสิ้นนะคะ ตราบเท่าที่เรายังมีความปรารถนาเนี่ยก็ยังมีกิเลส แต่ถ้าเป็นกิเลสที่มีเขาเรียกว่าศีลธรรมรองรับ พูดง่ายๆ ว่าคุณโลภแค่ไหนก็ตามอยากได้แค่ไหนก็ตาม แต่ไม่ไปละเมิดไม่ไปฆ่าคนอื่น ไม่ทำร้ายร่างกายคนอื่น ไม่ไปขโมยของของเขามาเป็นของเรา ไม่ไปผิดลูกผิดเมียใครนะคะ ไม่ไปโกหกเพื่อให้ได้มา ไม่ไป มอมเมาตัวเอง คือไม่ไม่ละเมิดศีลเพื่อให้ได้มา ซึ่งสิ่งที่คุณปรารถนายังไม่เรียกว่าบาป นะคะ ยังไม่เรียกว่าบาป ดีไม่ดีถ้าคุณวางอย่างถูกต้องอ่ะคุณต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะ พระพุทธเจ้าเนี่ย ก่อนที่ท่านจะเป็นพระพุทธเจ้าได้ท่านก็ต้องปรารถนาก่อนถูกไหมคะก็คือมีกิเลสฝั่งดีก่อนว่าข้าพเจ้าปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้านะท่านอธิษฐานจิตแบบนั้น ท่านก็ปรารถนาเพื่อที่จะไปเป็นคนที่บรรลุธรรม ต้องเริ่มจาก กิเลสฝั่งดีก่อนคืออยากที่จะไปทำสิ่งนี้ถูกไหมคะคุณอยากไปเข้าวัดก็ก็ต้องเริ่มจากอยากก่อนใช่ไหมคุณอยากไปเข้าโบสถ์ไป ถือศีลอดของทุกศาสนาคุณก็ต้องเริ่มจากอยากก่อนแต่อยากตัวนั้นน่ะมันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณและคนอื่นเดือดร้อนยังถือว่าเป็นความอยากอยู่ฝั่งดีนะทีนี้ไอ้ความอยากฝั่งไม่ดีเนี่ยคือมันโลภคือมันอยากได้แต่ปัญหาของมันคือมันไม่เคยขัดเกลาตัวเองให้ตัวของเราเนี่ยอยู่ในฝั่งที่มันสมดุลนะพอเราอยากได้แล้วเราไม่ได้มีศีลธรรมมาเป็นตัวรองรับไว้มันก็จะเริ่ม โลภแบบเลวนะคะนั่นก็คือโกหกเพื่อให้ได้มาละนะคะหลอกลวงเพื่อให้ได้มาไปขโมยเพื่อให้ได้มาไปประหัตประหารทำร้ายร่างกายกันเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่เราต้องการอันนี้แหละค่ะ ทีนี้ครูง้ออยากจะเล่าอันนี้ให้ฟังนิดหนึ่งนะคะว่าทันทีที่คุณโลภคุณกำลังสร้างอะไรให้กับหนทางในชีวิตของคุณ เมื่อไหร่ก็ตามในจิตของเราถ้าเราทำสิ่งที่ไม่ดีแล้วนะคะเมื่อสิ่งที่ไม่ดีนั้นเกิดขึ้นแล้วมันจะฝังลงไปในจิตของเราและทำให้เราเนี่ยเกลียดตัวเองในระดับที่ลึกที่สุด นะเกลียดตัวเองในระดับที่ลึกที่สุดพอคนเราเกลียดตัวเองอะธรรมชาติของเราเวลาเรามีมือไปโดนอุจจาระเนี่ย คุณทำไงคะสมมติคุณล้างก้นแล้วมือไปโดนอุจจาระของตัวเอง คุณจะมาดมไหมเอามาชิมไหมไม่ใช่ไหมของไม่ชอบอ่ะก็ต้องล้างทิ้งถูกป่ะอะไรที่เรารังเกียจเราจะล้างทิ้งเราจะกำจัดมัน เหมือนกันค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเกลียดตัวเองทำสิ่งที่ผิดสมองอาจจะบอกก็กูชนะก็กูคิดได้บางคนที่เขาทำผิดเขาก็คิดแบบว่าว่าเขาฉลาดด้วยนะคนหลอกมาได้กูเก่งก็มันเป็นเรื่องธุรกิจทำมาค้าขายมันก็ต้องมีแบบนี้บ้างแหละอ่าโกหกเพื่อให้ได้มานะคะพอจิตมันโลภปุ๊บเนี่ยต่อให้สมองคุณบอกว่าคุณทำสิ่งที่ถูกแล้วมันเป็นเรื่องปกติคนทำมาค้าขาย แต่จิตใต้สำนึกของคุณมันซื่อกว่านั้นค่ะจิตที่เป็นตัวรับทุกการกระทำของคุณมันซื่อกว่านั้นมันจะรับเลยว่าโอ้คนคนนี้นั้น ทำสิ่งที่ผิดแล้วเมื่อไหร่ที่เราทำสิ่งที่ผิดจิตใต้สำนึกเราจะเกลียดตัวเองในระดับที่ลึกมากฉะนั้นนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่จิตของเราเกลียดตัวของเราเราจะทำอะไรคะอุจจาระเราก็กำจัดทิ้ง เราก็จะกำจัดตัวเองค่ะ เราจะใช้ subconscious ของเราเนี่ยพาตัวเราไปทำในสิ่งที่มันไม่ work นะคะ เราเคยเห็นใช่ไหมคนบางคนที่ โลภหรือโกหกโลกว่าฉันมีเงินแล้วก็ไปหลอกเงินของคนอื่นมาสุดท้ายค่ะเขาก็จบชีวิตโดยการที่บางคนก็ต้องติดคุกติดตารางนะคะฆ่ากันทำร้ายร่างกายกันจนเสียหายถึงแก่ชีวิตฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากจิตใต้สำนึกที่เขาบอกว่ากรรมค่ะกรรมเนี่ยมันถูกบันทึกด้วยจิตอะค่ะฉะนั้นเวลาที่เราทำเนี่ยคุณจะบอกด้วยเหตุผลว่าคุณฉลาดแค่ไหนก็แล้วแต่แต่ใต้นั้นนะคะมันรับมาทั้งหมดแล้วว่าคุณกำลังทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วคุณก็จะเกลียดตัวเองเมื่อคุณทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องกลไกทางร่างกายจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณกำจัดตัวเองได้ทันทีอ่าตัวนี้สำคัญฉะนั้นนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความโลภ จิตของเรามันจะเจือความไม่บริสุทธิ์ลงไปตรงนั้นนะคะจิตตรงข้ามของการโลภคุณจะชนะความโลภได้คือจิตของการเป็นผู้ให้ก่อนที่เราจะไปให้เนี่ยเราต้องดูก่อนโลภเนี่ยต่ำสุดนะต่ำสุดกลางคือมีสติก่อนมีสติเลือกก่อนว่าเฮ้ยไม่เอานะสิ่งนี้ไม่ดีแล้วเหนือกว่ากลางก็คือสูงขึ้นมาก็คือ เป็นผู้ให้แหละฝึกใจเป็นผู้ให้นะถ้าครูครูเล่าให้ฟังอย่างตัวเราเนี่ยเรามีความโลภด้วยกันทุกคนอ่ะครูเคยไปสอนที่หนึ่งนะคะแล้วเขาก็ดิวกันไว้บอกว่าเขาจะให้ ค่าจ้างครูครูจำเลขกลมๆไม่ได้นะคะเออครูจำเลขเป๊ะๆไม่ได้สมมติว่าเขาดิวไว้ห้าหมื่น ปรากฏเขาเขียนเช็คมาให้ครูหกหมื่น ครูเห็นเช็คปุ๊บความโลภทำงาน auto นะคะของพวกนี้มันจะทำงาน auto เลยค่ะกิเลสเนี่ยมันซ้อนอยู่เขาเรียกว่า กำลังมันเยอะมันทำงานมันไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วมันก็ทำ auto เราไม่ต้องคิดเลย ฟืบโอ้ให้มาตั้งหกหมื่นติ๊บไปสิแน่ ใจคิดทันทีเลยก็ฉันไม่ได้โกงนี่ฉันไม่ได้ขอเขานะเขาให้ฉันเองนี่ไม่ได้โกงนะเขาให้เองเห็นไหมคะตัวกิเลสมันจะมันจะล่อหลอกคุณให้คุณเนี่ยลงต่ำเพราะอะไรทำไมกิเลสมันอยากให้คุณลงต่ำเพราะถ้าคุณลงต่ำคุณก็จะยังสร้างภพสร้างชาติให้มันเกาะจิตคุณอยู่ได้มันต้องการที่อยู่ก็คือจิตของเราฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เราเชื่อมันมันก็ยิ้มเลยเพราะว่ามันจะได้อยู่ต่อนึกออกไหมคะทีนี้ค่ะเราเริ่มเจริญสติ เจริญสติคือเบรกตัวเองนะคะเบรกตัวเองให้เฮ้ยไม่เอาละสิ่งนี้ไม่ work ละครูง้อค่ะบอกตัวเองเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆแกไม่ได้ดีลกับเขาที่ห้าหมื่นแกเอ้ยแกไม่ได้ดีลกับเขาหกหมื่นแกดีลกับเขาห้าหมื่นครูง้อก็เลยตัดสินใจขึ้นมาอยู่ตรงกลางละขึ้นมาอยู่ตรงกลาง พี่คะ พี่คุยกับหนูไว้ที่ห้าหมื่นนี่พี่เขียนเช็คให้หนูหกหมื่นพี่น่าจะจำผิดนะคะ คนนั้นเขาก็รับเช็คไปดูแล้วบอกโอ้จริงด้วยขอบคุณมากครูเงาะเขาก็แก้แล้วก็ส่งคืนครูนะวันที่ครูได้รับคืนมาเนี่ยถามว่าเสียดายไหมไอ้หมื่นนั้นก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะเสียดายแต่มันไม่มากเท่าความภาคภูมิใจที่เมื่อครูหันหลังกลับมาแล้วครูรู้สึกว่าโห ภูมิใจในตัวเองจังเว้ยนึกออกไหมคะครูตัดภพตัดชาติทันทีเลยนะแทนที่ครูจะไปสร้างภพของความเป็นเปรตไว้เพราะคนโลภมากๆเนี่ยคะภูมิที่ไปก็คือเปรตภูมินะคะแล้วยิ่งไปโกงเขามาอีกเนี่ยลงนรกก่อนแล้วค่อยขึ้นมาเป็นเปรตเก็บให้ครบทุกภูมิเลยนะคะฉะนั้นสิ่งที่เราเดินออกมาคือเฮ้ยเราอย่างน้อยอยู่บนศีลบนธรรมนะสร้างภูมิของความเป็นมนุษย์ไว้แล้วนะเราเดินออกมาภูมิใจในตัวเองแต่ที่นี่แค่ภูมิใจเป็นมนุษย์พอไหมเราไปสูงกว่านั้นได้ไหมอ่าไปสูงกว่านั้นคือการฝึกให้ตัวเองเป็นผู้ให้ฉะนั้นถ้าวันนี้คุณมีความโลภความคิดที่จะมาสู้ความโลภได้ดีที่สุดก็คือการคิดที่จะละค่ะ การละได้ดีที่สุดก็คือการคิดที่จะเป็นผู้ให้นั่นเองนะคะวันนี้คุณตระหนี่ถี่เหนียวกับอะไรลองฝึกเลยฝึกที่จะให้ในเรื่องนั้นๆสมมติอาหารมาบนโต๊ะ โลภละชิ้นใหญ่อยู่ตรงไหนเวลาคุณไปกินอาหารญี่ปุ่นเนี่ยโฟกราโฟกรามาแล้วจ้าตั้งมาอู้ชิ้นนี้เบ้งชิ้นนี้เบ้งตามันจะไปทันทีอัตโนมัติชิ้นนี้เบ้งใจแล้วก็แบบ แต่ก่อนนะถ้าเป็นเด็กๆนี่นะพอวางปุ๊บเห็นชิ้นใหญ่ปุ๊บครูรอกับกับเพื่อนนะเล่นกันเลยแบบ แจ้งจองชิ้นนี้เพื่อนบอกว่าแย่งกันแต่ว่าแย่งกันฮาๆสนุกแต่ได้เอาจริงนะคะคือเราก็เอามาปุ๊บเราก็มากินกันหรือบางทีเราก็ทำเนียนๆชิ้นนี้ใหญ่เล็งและเล็งและจัดวางด้วยเวลาเขามาเสิร์ฟเราก็จัดวางชิ้นใหญ่หันทางเราเพอต้องหยิบทางนี้เพราะมันใกล้มือเออมีไปเบอร์นั้นความโลภมันทำอย่างนี้ คุณต้องสู้มัน โลภเมื่อไหร่ละเมื่อนั้นคุณว่าใช้วิธีนี้เลยชิ้นใหญ่ใช่ไหมตักให้คนอื่นเลย ฝึกเลยมึงกับกูเจอกันอีกกิเลสมึงอยากได้กูไม่ให้ กูจะชนะมึงนึกออกไหมคะแล้วทำให้เป็นนิสัย นิสัยของการให้ต้องทำให้เป็น กิจวัตรคือทำซ้ำๆมันจะทำให้บ่มเพาะลงไปในจิตของเราอันนึงที่ครูง้อแนะนำเลยนะคะให้หากล่อง กล่องเนี่ยเป็นกล่องเหมือนกล่องเหมือนหยอดเหรียญอะไรเงี้ยครูมีกล่องหนึ่งกล่องที่บ้านนะคะแล้วครูก็จะหยอดหยอดลงไปนั้นเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ทำทุกวันแต่ก่อนนี่ทำทุกวันเลยแต่ช่วงหลังๆพอไม่ได้ทำก็ทดทำเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีวันนึงค่ะคือครูอยากให้ทุกคนฝึกเดี๋ยวครูก็จะกลับมาเริ่มมีระเบียบวินัยมากขึ้นหลังๆคือปัญหาของครูคืออะไรรู้ป่ะลืมแตกเงินไว้แล้วก็ไม่ค่อยพกเงินสดพอไม่มีเงินสดก็ไม่มีเงินหยอดอ่ามันพอมันลืมหนึ่งวันเนี่ย ครูก็จะใช้วิธีนี้แทนสมมุติวันไหนลืมแล้วนึกขึ้นได้นะคะครูก็จะใช้โอนเงินทำบุญแทนคือยังไงก็ต้องฝึกถ้าวันนี้ไม่ได้ทำด้วยเงินใช้การให้ทานอย่างอื่นเช่นธรรมทานต้องให้ทานทุกวันให้ความรู้ที่เรามีเนี่ยให้ทุกวันนะคะให้ฟรีบ้างให้เอ่อมีใครอยากถามอะไรช่วยเหลือให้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 เขาไปก่อนเนื้อเนื้อออกไหมคะให้ให้มันบริหารจิตของเรานะฉะนั้นมีอย่างครั้งหนึ่งครูหยอดไป ตอนนั้นครูตั้งใจจะหยอดวันละร้อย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 ทุกวันใช่ไหมปรากฏว่าวันนั้นอะในกระเป๋าตังค์ไม่มีแบงค์ร้อยมีแบงค์ห้าร้อย ครูจำไม่ได้ว่าแบงค์ห้าร้อยหรือแบงค์พันจำไม่ได้แล้วตอนนั้นใจตอนหนีขึ้นเลยอีกความโลภแบบหูยห้าร้อยเลยเหรอพันเลยเหรอตอนนั้นคือมันแบบขึ้นเลยนะ พอขึ้นเท่านั้นแหละจิตสติมันบอกเลยมึงมาฝึกอะไรเงาะมึงมาฝึกโลภหรือมึงมาฝึกละจิตของมึงเกิดมาชาตินี้มึงเกิดมาโลภหรือเกิดมาละนะมึงจะเกิดมามืดแล้วมึงตายมืดเหรอมึงต้องเกิดมามืดตายสว่าง หยิบเลยค่ะมึงโลภใช่ไหมร้อยหนึ่งอยากทำแค่ร้อยงั้นวันนี้มึงทำไปเลยตอนนั้นถ้าเป็นแบงค์ห้าร้อยก็คือครูใส่ไปห้าร้อยแบงค์พันครูก็ใส่ไปพันครูจำไม่ได้ว่าเลขมันคือแบงค์อะไร เอาไปเลยแล้วยืนชนะมันอยู่หน้าตู้แบบมึงเอาไปสิไหนล่ะไหน ไหนเสียดายให้ไปแล้วให้แล้วจบจบเลยอ่าหงอเลยอีกิเลสหงอเลยตอนหลังอีกิเลสครูไม่ค่อยกล้าโลภมากเพราะมันรู้ว่าถ้าโลภอีนี่เล่นหนักกว่ามันเลยไม่ค่อยกล้าโลภฝึกมัน ฝึกทุกวันฝึกที่จะเป็นผู้ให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 ้อะไรได้ให้นะครูเนี่ยอย่างโควิดเกิดขึ้นเนี่ยครูก็ดูแล้วโหโรงพยาบาลนี้มีโรงพยาบาลนี้มีมีมาสองที่ทำไงดีวะทำไงดีวะให้สองที่เลย ให้เท่าไหร่ดีให้เท่านี้เลย โลภเท่าไหร่ให้เยอะเข้าเท่าไปเท่านั้นนึกออกไหมตามกำลังที่เรามีนะคะเนี่ยมีมาอีกเนี่ยตอนนี้มาอีกแล้วอุ้ยมีอีกที่หนึ่งบริจาคนู่นบริจาคนี่ใจก็จะบอกก็บริจาคไปแล้วมึงยังมีเงินอยู่เหรอบริจาคได้อีกอย่าบริจาคครั้งเดียวในชีวิตทำไปอีก ฉะนั้นนะคะวันนี้แก้โลภด้วยการทำสิ่งที่คุณ เรียกว่าละแล้วพอคุณทำซ้ำๆจิตคุณจะมั่นคงขึ้นอ่าแล้วเวลาที่คุณตั้งเป้าในทางโลกไว้อ่าอะไรก็ตามที่คุณตั้งเป้าไว้เช่นอย่างครูง้อเองก็ตั้งเป้าในเรื่องของเงินแต่เป้าของเราเนี่ยเราจะตั้งยังไงเพื่อไม่ให้มัน มัน เกินคำว่าโลภในคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาว่ากัน